รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสโคปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้ เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ค่ะชัดพาคุณผู้ชมมาพักผ่อนสบายๆนะคะ ที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงเกษตรค่ะ ที่นี่ไร่สิงห์เกษตรจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆนะคะ เพราะว่ามีแปลงผักหลายแปลงเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยต้องแวะเวียนกันมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ที่สำคัญสามารถถ่ายรูปลง ไอ จี Facebook กันได้หนำใจเลยล่ะค่ะ ที่ไร่สิงห์เกษตรแห่งนี้มีทั้งหมด สาม โซนค่ะ จะแบ่งเป็นโซนร้านอาหารอร่อยๆ โซนคาเฟ่นั่งชิลริมน้ำสำหรับพักผ่อนบรรยากาศฟินๆ เย็นสบาย โซนแปลงผักที่มีพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ ผักที่ปลูกที่นี่จะใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร ให้ทุกท่านที่มาเที่ยวได้ลิ้มลองกัน และจะมีขายผลไม้ ต้นไม้ ดอกไม้ ไว้สำหรับซื้อกลับบ้านกันอีกด้วยค่ะ
ไร่สิงห์เกษตรนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ไร่นะคะ ของเรานะคะจะเดิมทีตรงนี้จะเป็นอ่าสวนเกษตรเลยค่ะ เราจะปลูกเป็นแตงโมนะคะ แล้วก็ต่อมาเรามีการปลูกเป็นไม้ยืนต้นค่ะ จะเป็นผลไม้ แล้วเราก็มีคอนเซปต์ว่าจะทำเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่อยู่ในไร่ค่ะ อ่าเราก็เลยได้ตั้งเป็นวาซาน่าคาเฟ่ขึ้นมานะคะ ส่วนชื่อของตัวคาเฟ่ของเรานะคะ อ่ามีที่มาจากชื่อวาสนาค่ะ เราแปลงมาให้ร่วมสมัย ก็เลยเป็นใช้ชื่อเป็นว่าวาสนาค่ะ วาสนาก็คือจะเป็นชื่อของคุณป้าของเป้เองค่ะ เลี้ยงเป้มาเป้ก็เลยอยากระลึกถึง ก็เลยได้นำชื่อตรงนี้มาเป็นอ่าชื่อร้านของเราค่ะ ของเรานะคะจะแบ่งเป็นโซนหลักๆอยู่สามโซนนะคะ โซนโซนแรกนี่จะเป็นร้านอาหารค่ะ เป็นร้านกาแฟนะคะ ก็คือให้ลูกค้าสามารถมาพักผ่อนทานอาหาร อ่าเราจะมีน้องปลาคาร์ฟนะคะมาอ่าดูปลาให้อาหารปลาได้ค่ะ โซนที่สองของเราจะเป็นในส่วนของพืชไร่พืชสวนค่ะ ตอนนี้ที่ให้ผลผลิตนะคะจะมีเป็นฝรั่งชมพู่อ่ามีมะละกอ แล้วก็จะมีพืชผักสวนครัวค่ะกะเพราโหระพาชะอมมะนาว คือคอนเซปต์ของเราคือนำผลผลิตทุกอย่างในไร่มาใช้ในร้านอาหารของเราทั้งหมดเลยค่ะ จะมีทั้งการทำอาหาร การทำเบเกอรี่ ปลูกกล้วยหอม กล้วยน้ำว้าเอง เพื่อมาเป็นอ่าขนมหวานในร้านค่ะ อีกโซนหนึ่งนะคะเราจะมีเป็นต้นไม้ค่ะ มีมีเราขายเป็นพวกต้นไม้ให้ถ้าสนใจก็คือนำกลับไปปลูกและดูแลได้ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงจุดเด่นของอ่าไร่สิงห์เกษตรนะคะ ของเราจะมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ ก็จะมีหลายโซนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่จะมาอ่าพักผ่อนที่นี่นะคะ เรามีกิจกรรมมากกว่าให้มานั่งทานอาหารกัน ถ้ามาเป็นครอบครัวก็คือพ่อคุณพ่อคุณแม่ทานอาหาร เด็กสามารถวิ่งเล่นได้เรามีพื้นที่ให้สำหรับเด็กค่ะ ถ้าจะเป็นวัยรุ่นชอบถ่ายรูปเรามีเป็นโซนของสวนดอกไม้ค่ะ ตอนนี้จะเป็นดอกเวอร์บีน่าค่ะ สามารถมาถ่ายรูปได้เลยค่ะ ของเราตอนนี้อ่ารับจัดอีเวนต์งานบวชงานแต่งอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยค่ะ รองรับเอ่อคนได้ทั้งหมดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ท่านค่ะ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดื่มด่ำกับบรรยากาศชิลๆที่คาเฟ่ริมน้ำพักสักครู่ค่ะ
สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีเที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ประชาชนชาวไทยซึ่งเป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะอยู่เคียงข้างกับประชาชนตลอดไป
ภูมิใจกับความรู้ของคนไทย ภาคภูมิใจในความรู้คู่แผ่นดิน สร้างองค์ความรู้เพื่อทำกิน ตามรอยปรมินทร์ภูมิพล วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ สร้างเปรมปราดคิดอ่านเขียนยินยนต์ ผสมผสานวิชาเพื่อปวงชน
ก่อนอื่นหนูอยากจะขอบคุณค่ะทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะคณะอาจารย์แล้วก็บุคลากรของวิทยาลัยค่ะซึ่งทำงานกันอย่างหนักและเต็มที่ทำให้เกิดบัณฑิตรุ่นที่หนึ่งอย่างหนูขึ้นมาค่ะ
ด้วยความที่อายุเยอะแล้วแล้วตัวเองก็มีประสบการณ์ในด้านการทำเกษตรก็เลยสามารถที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็สามารถที่จะนำเอาไปปรับใช้ได้เลยจริงๆอายุไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะเพราะว่าการที่เรามาเรียนรู้นี่เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตค่ะก็ฝากให้รุ่นน้องว่าถ้ามีโอกาสก็คือให้โอกาสตัวตัวเองได้กลับเข้ามาเรียนอีกครั้งถึงจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะคะอย่างดูตัวอย่างแม่ก็อายุเยอะแล้วก็ขอครอบครัวมาเรียนก็อยากจะให้มาเรียนกันเยอะๆค่ะแล้วก็นำองค์ความรู้ไปพัฒนาบ้านเราชุมชนของเราค่ะ
จุดเด่นของวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์นะครับก็คือเราสามารถเรียนรู้แทบจะทุกศาสตร์เลย มาประยุกต์ตัวตนกับที่เรามีอยู่นะครับเสริมกันออกมาให้เป็นตัวเราได้มากขึ้นเข้มข้นขึ้นกลับไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นนะครับนี่คือผลลัพธ์จากการเรียนอย่างหนึ่งนะครับผมเอาทฤษฎีมาปรับใช้ในการทำงานจนสามารถสร้างลำดับขั้นการทำงานสร้างมาตรฐานให้งานได้นะครับ
ขอเชิญชวนเข้ามาที่มหาวิทยาลัยและใช้ประโยชน์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ทุกท่านจะต้องภาคภูมิใจ เรียนเชิญนะครับ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสโคปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด ช่วงนี้ค่ะรับรองเลยว่าใครที่ได้เห็นต้องอยากมาเยือนที่นี่อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าที่ไร่สิงห์เกษตรแห่งนี้นะคะมีการจัดวางพื้นที่แบบเป็นธรรมชาติมีความสวยงามร่มรื่นเย็นสบายเหมาะกับสายชิลมากๆห้ามพลาดนะคะโดยเฉพาะที่นี่ค่ะวาสนาคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ที่น่ามาเยือนเอามากๆเลยนะคะตัวร้านมีขนาดกว้างใหญ่มีวิวริมน้ำแสนสงบที่มีฝูงปลาแหวกว่ายไปมาชวนเย็นชื่นใจ บรรยากาศร้านมีทั้งแบบ feel ธรรมชาติและ feel สำหรับนั่งอยู่ห้องแอร์เย็นๆโดยมีตัวหมียักษ์สีขาวเป็นมาสคอตประจำตัวร้านค่ะที่มักจะมีผู้คนทักทายให้เจ้าหมีน้อยตัวนี้ก่อนเข้าประตูร้านทุกครั้งค่ะ
ค่ะวาซาน่าคาเฟ่ของเรานะคะ ตัวอาคารจะตกแต่งเป็นสไตล์ loft นะคะ แล้วก็เอ่ออีกโซนหนึ่งเราจะมีเอ่อไว้รองรับลูกค้าจะเป็นสไตล์มินิมอลค่ะ จะเป็น Open Air นะคะ ก็คือว่าเป็นโซนที่อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการนั่งชิล
บรรยากาศริมน้ำของคาเฟ่แห่งนี้แสนวิเศษค่ะเราจะได้รับลมเย็นๆที่พัดมาอย่างชื่นใจรวมไปถึงฝูงปลาคาร์ฟจำนวนมากมายละลานตาที่แหวกว่ายไปมาอย่างสนุกใจทำให้เราได้เพลิดเพลินกับการนั่งชิลในวันพักผ่อนแสนสบายเหล่านี้ได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ อาหารที่นี่ก็อร่อยทุกเมนูเลยนะคะขอแนะนำเป็นปลาส้มที่เป็นหนึ่งเมนูแนะนำของร้านนี้บอกเลยค่ะว่าหน้าตาเนี่ยน่ารับประทานมากๆแถมดูเป็นเมนูที่หาทานได้ยากนัก อาจจะขัดกับรูปลักษณ์ของร้านที่ดูเป็นสมัยใหม่แต่กลับกลายเป็นเสน่ห์ที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยล่ะค่ะ ที่ทางร้านได้ดีไซน์ให้มีเมนูอาหารไทยไว้ใน feel ร้านแบบเมืองนอกได้ทั้งได้เสพบรรยากาศและอาหารไทยช่างดีมากจริงๆ เมนูปลาส้มที่ว่านี้รสชาติอร่อยมากเลยล่ะค่ะเนื้อปลาเน้นๆมีรสเปรี้ยวอมหวานเข้ากันดีฟินมากเลยค่ะ
ตัวที่เป็นอาหารแนะนำของเราเลย จะมีเป็นตัวนี้จะเป็น อ่าเป็นปลาส้มโบราณค่ะ ของเราจะใช้เป็นปลาตะเพียนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรของคุณย่าค่ะ เป็นอ่าธุรกิจครอบครัวของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ คุณย่าก็คือทำมาประมาณ หกสิบ ปีได้แล้วค่ะ แล้วก็ทางร้านเอามาต่อยอดนะคะทำเป็นอ่าเมนูแนะนำของร้านเราค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำพริกผัดปลาอินทรีนะคะ อ่าจะเป็นสูตรของคุณป้าเราทำทานอยู่แล้วนะคะ ภายในครอบครัวค่ะ ก็เลยอ่าเอามาเป็นตัวลงเป็นเมนูของร้านด้วยค่ะ ให้คุณลูกค้าได้ชิมกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแจ่วบองค่ะ ในชุดนะคะจะมีเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะในในเซตนะคะจะมีเป็นตัวปลาร้าแจ่วบองด้วยค่ะ ตัวปลาร้าของเรานะคะ อันนี้เป็นอ่านำปลาร้าที่คุณย่าเราทำแล้วก็จำหน่ายอยู่แล้วนะคะ เอามาต่อยอดทำเป็นแจ่วบอง ในช่วงโควิดนะคะอ่าพนักงานเราช่วงนั้นก็ต้องยอมรับว่าว่างงานนะคะ เราก็เลยต้องพัฒนามาเป็นน้ำพริกตัวนี้ สร้างเหมือนเป็นสร้างอาชีพให้พนักงานของเราด้วยค่ะ ตัวนี้อ่าจะไม่ไม่ได้มีความเค็มโดดนะคะ จะเป็นรสชาติกลมกล่อมค่ะ ตัวนี้เป็นท้องปลาแดดเดียวนะคะ เราใช้เป็นท้องปลานวลจันทร์ค่ะอ่าตัวนี้เป็นของคุณย่าทำเหมือนกันค่ะ เราก็เอามาลงไว้เป็นเมนูของทางร้านค่ะ ตัวนี้ขายดีมาอ่านานแล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้เรามีส่งเป็นออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสามารถสั่งได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ จะเป็นผัดไทยสูตรโบราณค่ะ เราได้สูตรมาแล้วก็อ่ามาปรับให้เป็นของทางร้านเราค่ะ ตัวนี้เป็นแกงส้มนะคะ เป็นสูตรของทางร้านค่ะ แล้วก็ตัวชะอมนะคะของร้านเราเอ่อปลูกเองค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นเมนูในร้านค่ะ เมนูอาหารในร้านของเราจะใช้ผักสวนครัว โดยที่ทางไร่เราปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษค่ะ อันนี้รับรับรองได้ว่าลูกค้าทานแล้วอร่อยด้วยปลอดภัยด้วยค่ะ ถ้าคุณลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านเรานะคะ รับรองว่าอร่อยถูกใจค่ะ แล้วก็จะได้ทานเป็นอาหารพื้นบ้านของทางจังหวัดสิงห์บุรีแล้วด้วยค่ะ ค่ะนอกจากวาซาน่าคาเฟ่ของเราจะมีอาหารแล้วนะคะ ยังมีเป็นเครื่องดื่มค่ะ เป็นกาแฟนะคะ เป็นพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราได้เมล็ดกาแฟมาจากดอยช้างนะคะ แล้วก็เราสั่งคั่วเป็นโปรไฟล์ของเราเองค่ะ ค่ะ กาแฟตัว signature ของร้านวาซาน่าคาเฟ่นะคะ จะมีเป็นอเมริกาโน่ถั่งเช่าค่ะ ซึ่งตัวถั่งเช่านี่นะคะเราสกัดมานะคะจากเป็นฟาร์มของเราเองค่ะ ซึ่งเป็นพี่ชายทำการเพาะเลี้ยงเองนะคะ เราก็เลยนำมาเป็นตัว signature ของร้านเรา ถ้าลูกค้าที่อยากได้เป็นความหวานด้วย เราจะใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการให้ความหวานในสำหรับเมนูนี้เอ่อเรียกได้ว่าแก้วนี้ก็จะได้ทั้งความสดชื่น แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ช่วงหน้าชัดจะพาไปชมสวนดอกไม้และจุดพักผ่อนชมวิว ถ่ายรูปสวยๆค่ะ พักสักครู่นะคะ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อน โควิด สิบเก้า ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนเป็นโรงพยาบาลที่ที่ดำเนินการโดยคณะสัตวแพทยศาสตร์ก็ให้บริการรักษา จะมีสัตว์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ ก็คือกลุ่มของพวกสัตว์ป่าแล้วก็พวกช้างมีช้างเข้ามารักษา เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว และหลังจากนั้นก็มีเข้ามารักษาเรื่อยๆช้างเนี่ยนะฮะจากที่เห็นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กินเยอะใช้ยาเยอะแล้วก็บางทีระยะเวลาการรักษาเนี่ย จะใช้เวลานานเพราะฉะนั้นการรักษาให้เขาหายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความร่วมมือจากหลายๆฝ่าย
ณ ปัจจุบันนี้ช้างนะครับและสัตว์ป่าเนี่ยก็มีอาการเจ็บป่วยมากนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับก็เป็นผลจากการทำงานนะครับ แล้วก็การที่เขา บาดเจ็บเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งเจ้าของไม่สามารถที่จะมีงบประมาณในการรักษามากพอ เพราะการรักษาช้างเนี่ยมันใช้เงินเยอะมากนะครับ อย่างที่เราเห็นเฝือกนะครับที่เข้าให้ช้างครั้งหนึ่งเนี่ยต่อตัวนะครับ ก็เกือบ ห้าแสน บาทในการเข้าเฝือกช้างหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นกองทุนนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยนะครับให้ช้างและสัตว์ป่าเนี่ยมีชีวิตที่ยาวขึ้น ยืนยาวขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่แบ่งเบาภาระตรงนี้ บางครั้งเจ้าของอาจจะไม่ตัดสินใจที่จะรักษาก็ได้ เราก็จะสูญเสียเขาไป นะครับ เราก็เลยตั้งกองทุนขึ้นมา เพื่อให้ประชาชนนะครับ ร่วมกันทำบุญใหญ่นะครับทำบุญใหญ่ด้วยกันนะครับทำบุญเพื่อช้างและสัตว์ป่าของเราให้เขาอยู่กับบ้านเราไปนานๆ
รุ่งพรุ่งนี้เพื่อชีวิตรุ่งอรุณไรนาสวนมีวันดีที่นี้เสมอ ถ้าใจไม่ท้อต้องผ่านได้สิเพื่อนเกลอหุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
หุยเล่เล่หุยรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณรวยกับปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท เอ็ม พี Group ประเทศไทยจำกัด ช่วงที่แล้วค่ะเราได้พักรับประทานอาหารแบบอิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะมาถึงช่วงนี้ค่ะจะพาไปเดินชมจุดพักผ่อนค่ะไปดื่มด่ำบรรยากาศความร่มรื่นเย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามและที่สำคัญแวะไปเก็บภาพความประทับใจกลางทุ่งดอกไม้กันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนที่อยากไปพักผ่อนในวันหยุดได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนักเป็นทริปง่ายๆไปเช้าเย็นกลับก็สามารถเติมพลังให้กับตัวเองได้
ด้านนอกของคาเฟ่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตาข่ายยื่นออกไปสำหรับนั่งริมสระน้ำเพื่อเก็บรูปภาพสวยๆและยังมีที่นั่งพักใต้ต้นไม้รับลมเย็นๆเครื่องเล่นของเด็กๆบนสนามหญ้าที่ด้านหลังเป็นซุ้มไม้สามารถนั่งพักผ่อนชมวิวทิวทัศน์ของไร่บรรยากาศทุ่งสวนดอกไม้สวนเกษตรพอเพียงเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดพักรถเป็นจุดท่องเที่ยวของคนเดินทางทั่วไประหว่างจังหวัดใหม่อีกหนึ่งแห่งค่ะ
โซนนี้นะคะของเราจะเป็นโซนขายต้นไม้นะคะเราจะมีต้นไม้ไว้จำหน่ายค่ะตัวนี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะเรามีอุปกรณ์พร้อมปลูกเลยค่ะมีกระถางมีดินถ้าคุณลูกค้ารับไปก็คือสามารถปลูกได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแบ็กเมจิกค่ะจะเป็นพืชตระกูลบอนนะคะตัวนี้โตง่ายค่ะดูแลไม่ยากค่ะให้เขาโดนแดดนะคะใบก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำค่ะ อันนี้จะเป็นโซนกล้วยไม้นะคะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะถ้าเกิดว่าสนใจก็แวะมาดูมาชมได้ค่ะ ต้นชวนชมนะคะตอนนี้จำหน่ายอยู่ต้นละแปดสิบบาทค่ะถ้าสนใจมาดูได้ค่ะโซนทางด้านนี้จะเป็นสวนผสมเลยค่ะปลูกไว้หลายต้นเลยจะมีเป็นทุเรียนนะคะมะม่วง มะละกอมีฝรั่งมีชมพู่ค่ะอนาคตเราจะมีกิจกรรมให้ลูกค้าได้เดินชมสวนด้วยค่ะเก็บสามารถเก็บผลผลิตในไร่เราเองได้เลยค่ะถ้าตรงด้านนี้เลยจะเป็น มะปิดค่ะตัวนี้เรานำไปเป็น วัตถุดิบที่จะทำเครื่องดื่มในร้านด้วยนะคะจะเป็นมะปิดน้ำผึ้งโซดาค่ะ ของเราก็คือตามคอนเซปต์เลยทุกอย่างที่ปลูกในไร่คือใช้ในร้านอาหารเราทั้งหมดค่ะ ตัวนี้เป็นมะม่วงแก้มแหม่มนะคะแต่ว่าตัวนี้จะยังแก่ไม่จัดค่ะยังไม่ได้อายุเขาถ้าแก่จัดแล้วเขาจะเป็นสีแดงทั้งลูกเลยค่ะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ไร่สิงห์เกษตรของเรานะคะสำหรับครอบครัวนะคะเรามีพื้นที่สามารถให้น้องๆนะคะมาวิ่งเล่นได้เรามีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ของเรานะคะไม่ไกลจากในกรุงเทพเลยนะคะขับรถประมาณสองชั่วโมงก็ถึงที่นี่แล้วค่ะถ้ายังไงอยากให้ มาแวะเที่ยวพักผ่อนกันที่นี่นะคะของเรานะคะจะมีเป็นน้ำพริกนะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะจะมีเป็นแจ่วบองปลาร้าคั่วนะคะถ้าสนใจติดต่อทางเพจวาซาน่าคาเฟ่ไร่สิงห์เกษตรได้เลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่เดินทางผ่านมาทางทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด แยกอินบุรีสากเหล็กนะคะ ไร่สิงห์เกษตรก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่สำหรับแวะพักผ่อนรับประทานอาหารระหว่างทางค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook และทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมไปถึงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า แห่งนี้นะคะ วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ